นะฮะวันนี้ มาปิดตำนานกันนะฮะสามคันเลย นะมาดูกันนะครับว่าคันไหนที่ปิดตำนานไป รถก็ตัดแล้วนะเริ่มตัดทยอยตัดเอาของเข้าแล้ว นะ ชุมแพเขื่อน เขื่อนอะไรนี่เขื่อนจำไม่ได้แล้วเขื่อนแถว อะไรล่ะเขื่อนแถวชุมชุมแพ เขื่อนแถวนะโอ้ช่างกี้ช่างกี้ ช่างกี้เนี่ยโอ้โห <laughs> เป็นรถวิ่งขยะเลยนะ ลูกน้องชอบเอาไป เทขยะเพราะว่าไปถึงปุ๊บนี่ว้าวประตู ประตูเปิดอัตโนมัติเลย อ่าโอ้โหยังขายนะไปหาอยู่ อ่ารถดำอ๋อด้านไหน เป็นระบบ อ่า เหยียบเบรกค่อยดับนะครับ เอาคันนี้ก็ไปแล้วยางคู่หน้า ยางคู่หน้าเครื่องนะฮะไปเรียบร้อยแล้ว อะไหล่เริ่มทยอยตัดแล้วนะครับช่วงนี้ นี่คันหน้าคีบอ้อยมาเอาดิคันคันหน้า คันหน้าของนิสอะไรนิสัตว์มั้งนี่ นะ คันหน้าใหญ่ไปทำคีบอ้อยแหนบเบนซ์ครับ โอ้โหคัสซีดูครับ คัสซียังใหญ่เลยนะคัสซีเบนซ์เลขตอกมาเนี่ยน่าจะเป็นเบนซ์อ่าเลขตอกนะครับ เฟืองท้าย แซด เอ็ม อ่ารถไหลชนอันนั้นนะชนอะไรล่ะ ชนต้นไม้นะครับเนี่ยแหนบ อ่าเริ่มทยอยตัดแล้วนะฮะ ถังน้ำมันกลมไม่มีใครใช้แล้ว โอ้โหปิดตำนานไปหลายคันแล้วนะเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นไม้พื้นนะ ก็มีคนมาทยอยซื้ออยู่นะครับเพราะว่าเขาชอบมันแข็งดี นะรถดำสองคันนี้ก็ยังอยู่ โอ้โหหมูบหน้าหมูบหลังเลยยางหายไปหมดแล้ว เฮ้ย นี่ อันนี้ก็หมูบเนี่ยเจ้าคุณปู่เราเนี่ย หมูบอุจูดเลย นะฮะ เอาคันหน้าให้ลูกค้านี่สโลฮีโน่ กี่เกียร์นี่ตัวนี้ สโลเอ้ยมันเป็นเกียร์กลางเนี่ยนี่เขาส่วนมากเขาจะแปลงเป็นเกียร์กลางเนี่ยแต่แปลงได้ดีมากเลยนะฮะ สมัยก่อนนี่แย่งกันซื้อนะทำแปลงมาแบบนี้แล้วหัวยาวเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ก็หายเกลียบเลยโอ้โหยอยรุ่นไหนนี่ อย่างใหญ่เลยนี่ยอยสิบล้อใหญ่เลยนะนี่ เฟืองท้ายฟูโซ่นะฮะ สวยอยู่นะแต่มันจะเป็นมันจะผิดตรงนี้นี่นี่มันจะผุตรงริมนี่ครับ มันตรงจับนะ เผาข้างก็ยังแห้งๆอยู่ยังสวยอยู่ อ่ะหัวยาวครับ หัวยาว เอสุ ที เอ็กซ์ แมคโครยังอยู่ตูดแมคโคร เขาน่าจะไม่มาเอาแล้วมั้งตูดแมคโครตัวนี้ อ้ โอ้คันนี้ก็พี่ชัยนะฮะรถ เดิมๆมาจากโคราชก็ ตัวนี้ก็จะเจาะเอาเครื่องให้ลูกค้านะครับขายไปแล้วเครื่อง หก ดี สิบหก เทอร์โบอินเตอร์ตัวนี้เขาขอตุ๊กตาเพิ่มเติมโอ้โหไม่ใช่ปัญหาแต่ไฟตรงนั้นยังอยู่นั่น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 ไฟ แต่ง สวยเลย เครื่อง รถคันนี้ก็ทรงดีอยู่นะครับ ยางนะฮะยางมาเอาเลยนี่ยาง ยางขอบสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะยางพร้อมกระทะขายพร้อมกระทะเลยเฟืองท้ายฮีโน่ เอฟ ซี ปิดตำนานไปอีกหนึ่งคัน อันนี้จะเอาตุ๊กตาให้เขานะ ตำ โอ้ เฮ้ยไงนั่นนั่น โอ้นี่นี่นี่เสาธง เฮ้ยเฮ้ยจับจับจับมันจะแตกดิแตกดิ
เออเขาจะเอาละจังหวัดตัดไว้เขา
เข้าใจ
ญาติพวกเขาใจร้องห้างปึ๊บ
เอาไปไว้ถึงหัวเลยเอาไว้ถึงหัวเลย
ย่าง
โอ้ยเจ้ากันย่างไปทางพี่กันจบตัว โอ้อยากหันนาโอ้อยากหันนา
ผมมันมีหลักการของเขาแล้วนะ
โอ้โห เออมันตกแตกของเขาซะ โอ้ย
เอาในบริค้านี่
ขาก็ให้เขาบอกนี่ตุ๊กตาตัวหนึ่งนี่ อ่า รถแรกแจกแถม นะฮะเครื่องตัวนี้ก็ อันนี้จะตัดแบบ Exclusive หรือว่าแบบ
ฟิลิปเลยฟิลิปเลย
Original
อันนี้กินนอน
ว่าอ๋อ <laughs> นะ
ยาเฮ็ดยายาเพิ่นอะไรคนทุกมือตายง่ายง่ายเลยคนทุกมือนี่
คือเจ้า
บ่ได้เว้าก็ตาย
เนี่ย มีกันโค้งด้วยนะครับ
บ่ได้ฮอดห้องนะ
ก็เขาจะตัดแบบ original นะครับสูตรดั้งเดิมก็คือเจาะ นะฮะเจาะข้าง เจาะข้างแล้วก็จกออกมาก่อนนะฮะเอาเครื่องมาทำความสะอาดเอาไว้ให้รอลูกค้ามารับนะฮะ ลูกค้าบอกไม่เกินสิ้นเดือนนะฮะมัดจำแล้วหนึ่งเออสามหมื่นบาท อ่ะอีกคันหนึ่งนะฮะ โรงเรียนวัด หลวงวิทยาก็ปิดตำนานไปอีกหนึ่งคันนะฮะ เอาใครเห็นคลิปนี้ก็รีบเลยนะฮะมาเอาเลยนะยางนะ มันจะมีพันร้อยนะฮะแล้วก็ข้างหน้านี่มันจะเป็น ยาง สิบเอ็ด อาร์ หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่ายาง สิบเอ็ด อาร์ กับสองห้าไอ้ทรง เอออะไรล่ะ แปดเก้าสองอะไรมันจะเหมือนเหมือนกันนะฮะ นะฮะเป็นขอบยี่สิบสองจุดห้านะ แต่เบอร์ยางไม่เห็นเลยนะอ๋อ เป็นยางเบอร์อะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรทำไมไม่มีเบอร์ ดีสโตนครับ เป็น สิบเอ็ด อาร์ ป่ะเนี่ย เอา ก็ ปิดตำนานเรียบร้อยแล้วรถคันนี้เดิมเดิมทีน่าจะอยู่แถวสมุทรปราการหรือสมุทรสาครเนี่ยไม่แน่ใจ คันนี้ ข้างหลังจะเป็นพันร้อยครับเป็นยางกระทะ อ่ะถังน้ำมัน เนี่ยถังน้ำมันน่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบลิตร นะฮะตัวนี้สวยอยู่ ถังน้ำมันไอ้ที่เห็นสวยนี่ อันนี้เขาน่าจะซื้อมาใส่ใหม่นะแต่ ไม่รู้ว่ามันสวยจริงหรือเปล่าต้องไปแกะดูนะเพราะว่ามันชอบรั่วตรงตรงนี้ฮะตรงชายล่างของมัน นี่ยาง พันร้อยครับขอบยี่สิบบางคนก็ยังใช้อยู่เขาบอกว่ามันถูกดีโอ้โหทาคาซีนี่อย่างหนายาช้างเลยครับอย่างใหญ่เลย นะนิสสันป่ะเนี่ย แมคโครก็ยังอยู่นะ โอ้ยางสวยอยู่ครับเบรกแห้งนะข้างหน้าข้างหลังเบรกแห้งหน้าหลังเลย ตัวนี้ก็เริ่มทยอยตัดเศษเหล็กกองแล้วนะฮะเนี่ยกองนี่ เห็นไหม เศษเหล็กนะฮะนี่มีรถคันนี้ ฮะเกือบหมดแล้วเหลือหลังคาอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ แผงข้างออกแล้วนะฮะ เหล็กนะได้เท่านี้แหละ เบาะเขาฉีกบ่นี่ เบาะเขาฉีกตัดบ่พี่ เนี่ย เออฉีกตัดด้วยนะนี่นี่เหล็กเหล็กเกือบสองคันนี่ เอาตีให้อีกครึ่งนึงเนี่ย เหล็กสองคันคิดว่ามันได้กี่ตันเหล็กรถบัส มันไม่ได้หนักนะ เหล็ก ผมเห็นหลายคันอยู่โอ้ exclusive เลยครับเฮ้ยไม่ใช่ exclusive ดิ อ่า เขาเรียก original นะครับนี่ คือเจาะหลังเดียวเลยกระจกนี่คือทุบนะฮะ ทุบ นี่ ตู้ตัวนี้ก็จะมากับเครื่องนะครับตัวนี้นะนี่เห็นไหม เขาทำไว้ยังไม่เปลี่ยนเครื่องเลยมิตซูบิชิ หก ดี สิบหก เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เดิมทีรถมาจากโคราชครับ เอาไป ก็ใครจะขายรถก็ซื้อขายตามปกตินะฮะตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกแล้ว นะฮะ ทยอยเอาไปเก็บข้างในละ